สวัสดีกันด้วยนะผม MaSterKunG GaMeZ นะครับก็ <coughs> พูดดังดีกว่านะครับสวัสดีกันด้วยนะครับผม MaSterKunG GaMeZ นะครับ ก็วันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟอะไรวะ เดี๋ยวช่างแม่งจำชื่อไม่ได้ นะครับ ก็ เราจะมาทัวร์กันเลยนะครับ ก็ มา ใครแหลกใครแหลกบอกนะครับ ใต้คลิปเรามาดูที่จะปะ ไปดูที่ shop กันเลย มันก็จะเป็นของไข่อะไรตามนี้แล้วก็ จะมีบล็อกบอกอะไรตามนี้นะครับมาซื้อกันเองนะครับ มาดูกันเองนะครับ info นะครับใช่ไหม ก็มาอ่านกันเองนะครับ 4:30นะครับก็ต่อไปไปดูวาร์ปกันเลยไป เขาไปไหนกันหมดวะ นะก็มี วาร์ป PB วาร์ป PVP วาร์ป HZ วาร์ปเป็นที่เกมวาร์ปเซล วาร์ปกระโดด วาร์ปแอนวิว
ตามติดชีวิตอ้ำนันทิยา หลังจากที่ได้ไปเรียนเต้นรำกันเสร็จเรียบร้อย
นะครับ
แล้วผมก็มาส่งคุณแจ็คธนพลไปอยู่ในที่ที่เขาควรจะไปเรียบร้อย ตอนนี้อีกหนึ่งกิจกรรมที่อ้ำบอกว่าสนใจมากๆนั่นก็คือศิลปะป้องกันโต จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยคร
info ไปดูไปัแล้วใช่ไหมชอบไปดูไปแล้ว
บ
เรือแอดมินนะครับ
นี่คือเรากำลังจะเรียนศิลปะป้องกันโตนะครับ
ศิลปะป้องกันโต
ใช่เลย นั่นคือกีฬาที่ชื่อว่า
อัคิโด
และเราชอบกินไหม
นะครับ
และหลังจากนั้นเราจะเป็นคน
โยโยโส
ถ้าเรามาดูเลย
สวัสดีครับคุณตุ่นครับ
ก็อันนี้เป็น VP กับ VP บวก
ชีวิตเขาเป็นนักร้องชื่อเสียงไพเราะแต่ว่า
มาติดตามรายได้
อยากจะเรียนศิลปะป้องกันโต
ก็เบดเบด
ผู้หญิงจะเป็นอย่างไรกับศิลปะป้องกันตัวครับ
แลมโบ
คือรู้ไว้ก็ดีกว่าคนที่ไม่รู้ใช่ไหมคะหมายถึงเรื่องเทคนิคหรือแม้กระทั่งการออกกำลังกายเนี่ยคือคนที่ออกกำลังมันจะคล่องตัวกว่าคนที่เขาไม่ค่อยได้ออกกำลัง
วิทยายศ โปรโมทเซิร์ฟ
ฉะนั้นคนฝึกใหม่นี่เดี๋ยวให้ฝึกเลยฝากไว้เลยนะครับ ฝากแบบคุณตุ่นไว้เลยแล้วก็
นะครับ แล้วก็มีอะไร VP
ตั้งใจขนาดไหนอยากมีเพราะอะไร
ก็คือเหมือนอยากจะเอาไว้ป้องกันตัว
TP บวก
เบื่อเดินไปตามใต้ปกโตค่ะ
เอาเป็นภาษา
แอดมิน
ย่าง
อีสานใช่ไหมครับ
ย่างไปนั่นไปลงน่งลงเมฆเพื่อถือคว้ากระเป๋าไปทำยังไงวิ่งตามให้ไม่ทันเผื่อแบบจับมือทันอะไรอย่างเงี้ย
YouTube บวก อะไรอะ YouTube
จนกว่าจะถอดรองเท้าเคลี้ยงตามเขาอาจจะไม่ทันก็เลยแบบอยากรู้เทคนิคว่าถ้าเกิดมีคนมาจี้ข้างหลังบ้างอย่างจังสีอะค่ะ
นะครับก็พูดเบาขออภัยด้วยนะ
ก็จะแค่แรกยังไงได้บ้าง
มันจะแค่แหลกออกมาหรือเปล่า
Facebook ยังไม่มี ได้เป็น cover นะครับ
แค่แรกนะ
แค่แรกแปลว่าแลกออกมา
ก็
กระเป๋าแรกออกมาหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ไม่มีคนอันนี้อะไร
ได้ใช่ไหมครับใช้เวลาเบสิกพื้นฐานประมาณกี่นาทีครับ
over นะครับ
ก็ไม่
รู้อ่านไม่ออกจำไม่ได้นะครับ
แป๊บเดียวเพียงแต่ว่าเขาจะจำได้หรือเปล่าเขาอาจจะทำได้ตอนนี้นะคะ
ก็
เอางี้ก็เดี๋ยวให้คุณตุ่นสอนไปสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่มาทดสอบพี่จะเป็นโจรเอง
คลิปนี้นะครับ คลิปนี้แค่มาโปรโมทเฉยๆครับผมโปรโมทเอง ผมโปรโมทให้เขานะครับ จะเอายศ YouTube แค่นั้นแหละ
ระวังนี้
นะครับ ก็คลิปนี้
เนอร์ใช่ไหมครับ
ขอลาแค่นี้นะครับ
โอเคซ้อมนะครับ
ขี้เกียจตัดต่อแล้ว เอาลงเลยดีกว่า Goodbye.
ได้เลยโจรพระ